สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้วได้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ย่านอิแทวอนของเกาหลีใต้หลังจากที่มีผู้คนจำนวนมากที่ไปเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนได้เกิดการเหยียบกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในปีนี้นะคะทางการกรุงโซลได้มีการจัดเพื่อที่จะซักซ้อมเตรียมรับมือกับเหตุการณ์โดยระบุนะคะว่าจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขึ้นอีกครั้งโดยการฝึกซ้อมมาตรการควบคุมฝูงชนก็เกิดขึ้น ในเกาหลีใต้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมามีการจำลองสถานการณ์ด้วยการให้อาสาสมัครจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนไปรวมตัวกันในตรอกแคบๆที่มีความกว้างราว สามสิบ ตารางเมตรจากนั้นก็ให้อาสาสมัครลองวิ่งหรือเคลื่อนไหวเบียดกันจนล้มเพื่อทดสอบการทำงานของโปรแกรม เอ ไอ ที่ออกมาเพื่อตรวจจับและแจ้งเตือนเมื่อมีผู้คนแออัดอยู่ในพื้นที่มากเกินไประบบเตือนภัยนี้จะเปิดใช้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ซึ่งจะตรงกับช่วงเทศกาลฮาโลวีนนอกจากนี้ก็จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เก้าร้อยเก้า ตัวในสถานที่สำคัญต่างๆ เจ็ดสิบเอ็ด แห่งทั่วกรุงโซลเพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนไหวและความหนาแน่นของฝูงชนและแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่เมื่อพบสัญญาณอันตราย ขณะเดียวกันพื้นที่ สิบหก แห่งในกรุงโซลที่คาดว่าจะมีผู้คนรวมตัวกันจำนวนมากจะได้รับการควบคุมดูแลเป็นพิเศษโดยเจ้าหน้าที่สังเกตการในห้องควบคุมเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ทันที
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย